สวัสดีครับจากร้าน Make Race Shop ครับผมวันนี้รีวิวนะครับผมกับชุด keyless นะครับผมปุ่มสตาร์ทกับ Ford Ranger นะครับผมเรามาดูฟังก์ชันแรกครับเดินเข้ารถรถคลายล็อกนะครับผมตอนนี้รถล็อกอยู่นะครับผมเดินเข้าหารถครับ รถคลายล็อกครับผมไฟเลี้ยวกระพริบ2ทีนะครับผมรถคลายล็อกเดินออกนอกรถครับรถจะล็อกให้อัตโนมัตินะครับผม ครับสังเกตที่ไฟเลี้ยวนะครับผม รถล็อกแล้วนะครับผมกระพริบ1ทีนะครับสำหรับฟังก์ชันต่อมานะครับผมจะกดปุ่มสตาร์ทนะครับผมกดปุ่มสตาร์ทครับ รถสตาร์ทแล้วนะครับผมสังเกตได้จากเสียงเครื่องยนต์ที่สตาร์ทออกมานะครับผม ต่อมากดสั่งดับครับผม รถดับแล้วนะครับผมสังเกตจากเสียงเครื่องยนต์นะครับขั้นต่อมาครับเรามาดูปุ่มสตาร์ทครับกดครั้งที่1นะครับผมเป็น ACC นะครับผม ครั้งที่2เป็นไฟ on นะครับผม ถ้าสตาร์ทคือเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทครับ รถสตาร์ทแล้วนะครับผม ในขณะที่รถสตาร์ทอยู่นะครับผมเราสามารถขับไปทำธุระได้นะครับผมแล้วก็ เราสามารถลงจากรถแล้วก็กดล็อกได้นะครับผม ครับกดล็อกครับเห็นไหมครับ กดคลายล็อกครับผม กดล็อกครับ กดคลายล็อกครับผมนะครับสะดวกสบายมากๆเลยครับผมต่อมาเรามาดูระบบ safety กันบ้างครับ ตอนนี้รถล็อกนะครับผมกดล็อกครับ นะครับรถจะล็อกอยู่นะครับผมเกิดการโจรกรรมหรือการงัดแงะโดยไม่ถูกต้องนะครับไม่ผ่านรีโมทนะครับผม รถสามารถเปิดประตูได้นะครับผมเรามาดูปุ่มสตาร์ทครับ กดครั้งที่1ครับไฟไม่จ่ายครั้งที่2ไฟไม่จ่ายเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทครับ รถจะร้องทันทีนะครับผมเมื่อรถร้องนั้นก็ไม่สามารถสตาร์ทได้นะครับเรากดคลายล็อกที่รีโมทก่อนครับผม กดคลายล็อกนะครับแล้วกดปุ่มสตาร์ทไฟจ่ายแล้วก็สามารถสตาร์ทได้เลยนะครับ เป็นระบบ safety ในตัวนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับผมติดต่อได้ที่ร้าน Make Race Shop ครับผมครับ